ผม
โอเคค่ะพี่นนท์ค่ะ EP 03 กับสุรุ่ยสุร่ายคอนเสิร์ตค่ะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ แค่ชื่อ EP ก็รู้แล้วว่าเราจัดเต็มจริง
ใช่ แสดงว่าสุรุ่ยสุร่ายในความหมายเราน่าจะต่างกัน
อ่า
แต่ก็พูดถึงสิ่งเหล่านั้นอะไรเงี้ยครับก็เราอยากจะแบบ
ค่ะ
ไม่อยากจะ อย่างราคาบัตรเราก็ขี้เกียจคิดแล้วเราก็เอาชื่อ EP มาตั้ง 333
อือหือ
หรือเราไปถึงสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น song list เพลงที่หลายๆคนอาจจะอยากได้ยินแล้วเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เล่นเพลงไหนบางเพลงที่เรายังไม่เคยได้เล่นอะไรเงี้ยเราก็จะเล่นที่นั่น
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ค่ะต้องเรียกว่าคาดหวังกันตั้งแต่ชื่อคอนเสิร์ตที่คิดขึ้นมาคำว่าสุรุ่ยสุร่ายอันนี้คิดมาจาก
แล้วก็ ทำไมอะคาดหวังทำไม
เอาทุกคนคาดหวังอยู่แล
มันไม่จำเป็นเราบางอย่างเราแค่รับรู้แล้วก็รับรู้ไว้ก็พอ
้วอ่ะ
ไม่งั้นถามเลยความสุรุ่ยสุร่ายของเรา
อืม
มันเป็นยังไงในความหมายของนนท์
อืม
ที่ผ่านมาผมมัธยัสถ์มาตลอดอะ
อ่ะใช่พี่ว่ามันตรงกันข้าม
ผมเป็นคนมัธยัสถ์มาตลอดแต่ว่าในแง่ของการทำงานเราก็จะพยายามทำอะไรที่ เราทำได้เราก็อยากจะทำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในครั้งนี้เราก็อยากจะทำมากขึ้นไปอีกคือสำหรับผมว่า career path ตอนนี้คือการที่อยู่ในวงการนี้แล้วเราพยายามที่จะให้อะไรกับคนดูได้บ้างอะไรเงี้ยเราพอที่จะให้อะไรได้บ้างภายใต้ข้อจำกัดต่างๆนะครับแต่พอมันเป็นคอนเสิร์ตของเราเองเรารู้สึกว่าเราอยากให้ข้อจำกัดนั้น มันออกไปสัก EP หนึ่งอะไรเงี้ยให้เราสามารถคิดอะไรได้มากขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างเราเล่น Impact เนี่ยปี EP 02เนี่ยเราก็ขึ้นไปบนหลังคาสุด
อ่า
ของ Impact แล้วตอนลิฟต์เปิดตัวอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ก็นั่นก็เป็น Limitless อย่างหนึ่งแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้ได้อย่างนั้นแต่คงไม่ถึงขั้นแบบเอาหลังคา Impact ออกนะแต่หมายถึงว่า
อ่า
เราอยากดีไซน์หรืออะไรต่างๆ song list production ต่างๆหรือรวมไปถึงแบบ visual สิ่งที่จะเกิดขึ้นเซอร์ไพรส์ต่างๆให้อยู่ในนั้น
ซึ่งจริงๆเราทำดีมาตลอดมากๆแล้ว แล้วคราวนี้ทุกคนก็
เหรอครับ ไม่รู้สึกเลย
เลยแบบว่าอ้าวคาดหวังอีกแหละว่าแบบอยากให้เห็นอะไรที่มัน
เออ 03เราจะเอาอะไรมาโชว์
ดีใจที่พี่เขาชอบเพราะว่าจริงๆหลักๆการทำคอนเสิร์ตของผมมันค่อนข้าง
03 เออ
เราก็เอาที่เราอยากทำอ่ะ
อืม
มันก็คือสนอง need ผมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมอยากเห็นคอนเสิร์ตอะไรอะไรเงี้ยเริ่มแรกอย่างปีแรกๆเราก็เริ่มจากการที่ จะเป็นไปได้ไหมถ้าเราเล่น Impact ในราคาบัตรที่แบบไม่ถึงหมื่นไม่ถึง 8,000 เราขอแบบ 7,000 ได้ไหม
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งมันเราก็พยายามทำสิ่งนั้นนะซึ่งแน่นอนว่ามันสวนทางความเป็นจริงเพราะว่าในการทำ production ต่างๆมันใช้ทุนเยอะมากครับมันใช้ทุนเยอะมากแต่ว่านนท์โชคดีอย่างหนึ่งมั้งคือนอกเหนือจากอิสระในการทำงานที่ได้รับจาก Love Is คือความเชื่อใจจาก sponsorship ในคอนเสิร์ตครับทุกท่านเลยทุกคนมาโดยการที่แบบว่า ไม่อะไรเลยขอให้มันสนุกได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็อยากจะมาขอบคุณแฟนๆอะไรเงี้ยมีทั้งแบรนด์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็น partnership ที่เราเข้ามาตบเท้าร่วมกันสปอนเซอร์ทุกคนน่าชื่นชมมากครับแล้วเรารู้สึกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเราไม่ได้มองเหมือนทุกปีแหละเหมือนทุกปีเราไม่ได้คิดว่ามันจะมี EP ต่อๆไป แต่ว่าตราบใดที่ผู้คนยังอยากให้มันคงอยู่ไว้อะมันก็จะเกิดขึ้นเหมือนที่ทุกคนบอกว่าอยากมีชีวิตอยู่เพื่อจะเช็คอินในทุกๆ EP ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้แค่แถลงข่าว
พูดถึงราคาอยากรู้ว่า
ราคาบัตรสูงสุดเท่าไหร่
ราคาบัตร
สูงสุด 7,000 6,500เหรอเราลงไปอีกใช่เราลงไปอีก
เออถูก แต่ถูกสุดก็คือ300
333
ไม่ได้เดือดร้อนไง
อ่า
อันนี้คือเล่าหรืออวดรวยหรือยังไงคะ
โอเคเลย
ไม่หลักๆคือมันลดอย่างมีนัยยะครับผมลดส่วนหนึ่งคือแน่นอนว่าในแง่ของ point ปีก่อนนั้นนี่คือการที่ทุกคนต้องเดินทางทุกคนต้องมีค่าที่พักยิ่งบางคนบินมาจากต่างประเทศมาเพื่อดูมีแฟนๆที่เป็น inter fan ด้วยอะไรเงี้ยก็จะ save ตรงนี้ไปได้มากรวมไปถึงคนที่เอาง่ายๆเลยคือโดนบัตรผี up ราคา ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบัตรผีทุกสำนักจะไม่ใช้ช่อง gap นั้น ในการ up ราคาขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างราคา300อยากรู้ว่าจำนวนบัตรมันเยอะแค่ไหน
ก็จริงๆเราแจกทุกรอบครับเราจะมีอย่างเงี้ยให้เล่นทุกรอบแต่ว่าเราจะกดได้แค่ ของรอบ pre-sale ครับ รอบเขาเรียกว่าอะไรนะ pre-sale ใช่ขอโทษทีครับเพราะทำปีแรกเหมือนกัน pre-sale วันที่3กรกฎาคมนี้ครับใช่เราจะให้เล่นกันตรงนั้นแต่ว่าหลายๆคนก็ดูตื่นเต้นมากๆเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโอ้ถ้างั้นเยี่ยมเลยหนูจะได้ไปหาที่พักใกล้ๆหนูจะได้เอาเงินตรงนั้นไปลงอะไรเงี้ย
อืม
อย่าง333นี่คือนั่งบนหลังคาหรือว่ามีที่นั่ง ผมสงสัยไงเพราะที่
จริงๆเราให้นั่งใต้เวทีนะ
อ่าไม่ต้องเห็นเลย
ให้ดูทีมงานทำงาน
เออ
ที่บอกเบื้องหลังนี่คือเบื้องล่าง
ไม่ ล้อเล่นเอาจริงๆก็ยังไม่ได้นึกว่าสำหรับแต่ก็คือเราให้ได้รับ benefit เท่ากัน
อืม
กับบัตรแพงสุดอะไรเงี้ยแต่ว่าถือว่าให้ทุกคนได้แบบมาสนุกกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกผมอยากให้คอนเสิร์ตนี้มันสนุกกันตั้งแต่กดบัตร
อืม
โอเคไม่ทราบว่าในแง่อื่นๆยังไงแต่ว่าเราอยากให้ทุกๆไอเดียที่เราสามารถทำได้ภายในสิทธิ์ของเราอ่ะให้ทุกคนได้สนุกกันแล้วก็อยากขอบคุณแหละครับผมว่าตัวผมที่ ยังอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่เพราะว่านี่แหละ แฟนๆทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินที่มาในงานวันนี้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในเรื่องของระบบหลังบ้านล่ะคะที่แบบ333 บาทมันต้องมีการแข่งขันสูงมากพี่นนท์
ครับ
จะเตรียมยังไงบ้างคะ
ก็ตรงนั้นเหรอตรงเราพยายามทำในส่วนของเราให้ได้มากที่สุดอะแต่ในส่วนของที่เหลือเนี่ยก็
อืม
ขึ้นอยู่กับแฟนๆแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่านกติกาให้ละเอียด
อืม อืม
อ่านรายละเอียดให้ละเอียดขึ้นไปอีกช้าๆใจเย็นๆแล้วก็เมื่อได้ที่นั่งที่ต้องการแล้วให้รีบโอนเงินนะครับ
อืม เออ
เพราะว่ามันมีหลายๆคนที่รอที่นั่งนั้นอยู่ในวันที่กดจริงๆอะครับ
เออ อืม
ก็จะมีระบบนั้นด้วย
อืม
ที่แบบว่าหลายๆคนกดไปแล้ว ตรงนี้ดีไหมนะ
อืม
กดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแลกกันอะไรก็ได้ค่อยว่ากัน
อยากให้กำลังใจเป็นแฟนอะไรใน
ประมาณนั้น
แล้วอย่างบัตรผีอ่ะ
วันกดบ้างอ่ะ
ให้กำลังใจยังไงอ่ะก็
แนะนำ
แนะนำเลยเพราะว่าทุกคนมัน
แนะน
หรือว่าไม่ต้องสวด
เหมือนแบบเป็นศึก
ขอให้
มนต์
ที่เอาเป็นเอาตายแล้
โชคดีครับ
ำเอาแค่นี้เหรอ
ว
สั้นๆ
ขอให้โชคดีผมพูดอย่างนี้ทุกปีเพราะว่าเราก็อยากเจอทุกคนที่อยากเจอทุกคนมาด้วยความรู้สึก ดีอยู่แล้วกับเราอ่ะไม่งั้นเขาก็คงไม่เสียตังค์มาดูใช่ไหมเหมือนตัวผมเหมือนกันตัวผมก็อยากเจอแฟนให้ได้มากที่สุดเราก็ทำในส่วนของเราได้แล้วก็คือราคาลดลงมาจากพี่จี๊บพี่หญิง sponsorship ทุกท่าน support เต็มที่หรือตัวผมเองที่ ยอมเพิ่มรอบเลยทั้งที่รู้ว่าร่างกายก็น่าจะหนักขึ้นในการเล่นเพราะ เราก็ไม่ได้เป็นแค่คนเล่นคอนเสิร์ตเฉยๆเราคิดเราร่วมไอเดียเราตั้งมันขึ้นมา
แบบนี้เราต้อง
ในส่วนของบัตรผีล่ะเราจะมีแนะนำอะไรไหม
ก็ยาก โอ้อันนั้นต้องถามผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับผมก็ไม่ค่อย สันทัดเท่าไหร่มาถามผมก็อาจจะตอบได้ไม่ตรงจุดอะไรเงี้ยใช่
สามรอบเราเตรียมร่างกายยังไงอะคะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันค่อนข้างจะหนัก
สามรอบเหรอตอนนี้ผมก็เริ่ม กินอาหารห้าหมู่นะ
อืม
ปกติกินกี่หมู
ห มูกรอบหมูทะ
กินกี่หมูคะ
หมูหมู
เออ
หมูชาบู
อันนี้ไม่มู
อันนี้
หมูอันนี้เราได้อะไรไหม
ห้าหมูหมูไม่ใช่
ห้าหมู่
ห้าหมูก็คือห้าหมู
หมู
ห้าหมู่
ครับ
อ๋อห้า
คนที่ไหนกันเนี่ย
หลักๆก็พยายามที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นครับ limit งานของผมในแต่ละเดือนมากขึ้นละแล้วก็บวกกับนอกจากคอนเสิร์ตมันต้องทำ อัลบั้มด้วยครับซึ่งเราพยายามจะจบอัลบั้มให้ทันในปีนี้
อ่า
อะไรเงี้ยแต่น่าจะหลังคอนเสิร์ตนะน่าจะหลังคอนเสิร์ตแต่คิดว่าน่าจะมีหลายๆเพลงที่ทุกคนน่าจะได้ฟังที่นั่นเป็นที่แรกอะไรเงี้ย
อย่างใน part ของที่จอดรถอยากให้อธิบายตรงนี้ว่า
ครับ
ยันที่จอดรถ
ในสุด เราจะใช้องค์พ่อนนทนนท์
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ไปเล่น ไวรัลนี้อย่างสุรุ่ยสุร่ายซึ่ง
จริงๆเราเคยใช้ได้ผลกับเราไหม
ไม่เคยเลย
มีวิธีเรียกไหมว่าขับเข้าไปปุ๊บเรียกเลยนนทนนท์
ไม่มี ไม่เคยเลย ไม่เคย work ไม่ต้องเอ่ยเรานั่งอยู่ในรถแท้ๆเรายังไม่มีที่จอดอะ ถ้างานเขาไม่ได้ล็อกป้ายทะเบียนไว้ให้เวลาเราไปทำงานอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็วนหลายรอบเหมือนกัน
ก็วนเหมือนกัน
อ่า
เนี่ยวนๆไปจนบางทีตูดไปชนอาคารจอดก็มี <laughs> เหมือนกัน
ครั้งนี้ก็เลยจัดที่จอดรถมาให้
ใช่ครับเป็นยันเลย
อ่า
ก็เหมือน ให้ได้เล่นกันแหละสนุกสนุกมันไม่จำเป็นแหละแต่อยากทำ
ทุเรียนทอดด้วยที่จะได้กินในคอนเสิร์ต
ก็ไม่จำเป็นทุเรียนทอดก็ไม่จำเป็นแต่อยากทำเพราะว่าชอบสีเหลืองปีนี้ชอบสีเหลือง
สีเหลืองมาแรง
ก็เลยไปอุดหนุนน้องอะไรเงี้ยไปอุดหนุนน้อง
เหมามาให้กินทั้งคอนเสิร์ต
เอ็นดูน้องน้องมาเข็นทุเรียนขายอยู่ในงานโอลิมป๊อป
เหมือนสู้ชีวิตเหรอ
เด็กสู้ชีวิต
เราก็เลย
เด็กสู้ชีวิตเด็กน่าสงสาร
เขาให้ราคาส่งหรือให้ราคาปลีก
support
อ๋อเดี๋ยวต้องไปถามน้องเลยต้องมาถามน้องเลยแต่ตอนนี้ทีมก็ดูคิ้วขมวดติดอยู่เหมือนกัน
เพราะน่าจะแพ็คเยอะ
ใช่ ไม่แน่ใจว่าเราช่วยน้องหรือเราไปให้น้องเชือด
ซึ่งจริงพอฟังหมดแล้วคือเหมือนเราคอนเสิร์ตนี้เราไม่หวังกำไรเลยเนอะ
ก็จริงๆทุกปีมันก็ไม่ได้มีอะไร
แต่ว่าบัตรโซเอาหมดเลยนะ
มันไม่มีคือคอนเสิร์ต production ขนาดนั้นกับราคาเท่านี้ครับผมว่านี่มันก็ตัวขาดกันแล้วนะ ใช่แล้วก็ผมก็ยังคงเป็นคนแบบนั้นแหละ ผม ว่าผมโชคดีมากมั้งที่มี แฟนๆ คอย support อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย ผมโชคดีมากที่ผมมีสปอนเซอร์ที่เชื่อมั่นมากเราบอกว่า ตัวเลขเราอาจจะไม่ได้คุยกับมันเป็นหลักนะเราอาจจะเน้นตัวโน้ตหรือเน้นความสุขที่มันเป็นรูปร่างอะไรเงี้ย ลูกค้าทุกคนแบบ happy มากก็อยากให้แฟนทุกคนแบบไป support ทีมงานกับสปอนเซอร์ของเราทุกท่านผมรู้สึกอย่างนั้นมาตลอดการทำคอนเสิร์ตสำหรับผมมันไม่ได้ทำเพื่อตัวผมอะ มันคือทำเพื่อแบบเพื่อเรากับคนดูด้วยกันทั้งคู่เพราะมันเป็น บางคนนี่คือโกปักมานี่เขาบอกเลยว่าเขาอยากมีชีวิตอยู่แบบดูทุกๆ EP ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนสะสมไปเรื่อยๆ บางคนเก็บตั้งแต่โปสเตอร์ เก็บตั้งแต่paper shoot ของงาน EP แรก อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าในยุคนี้ตอนนี้ที่โอเคมีเพื่อนๆที่เริ่มทำคอนเสิร์ตกันแล้ว เริ่มคอนเสิร์ตแรกคอนเสิร์ต2กันแล้วเราเดินทางมาถึงคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่ 4 ของเราแล้วเนี่ยแล้วก็เพิ่มรอบขึ้นมาเป็น 3 รอบ ผมว่าผมเลยจุดนั้นไปมากเลยอ่ะแล้วก็เลยจุดที่ต้องถามว่ามันจะได้อะไรอ่ะนอกจาก ผมรู้สึกผมทำคอนเสิร์ตแล้วผมให้อะไรได้บ้าง
ก็แปลว่า detail
อย่างเมื่อกี้พี่โอ๊ตแซวว่าเราจะได้เห็นโอ้เอ้ยไม่นนท์จะน้อยชิ้นขึ้นทุกคอนเสิร์ต
เราจะได้เห็นความเซ็กซี่ของ
เออ
หรอ
เรามาก
ใช่
ความเซ็กซี่สักอย่าง
ขึ้นไหมคะ
เออ
ก็
อ่า คาดหวังนะ
ผมว่าผมชอบผ้าเยอะๆนะ มันสุรุ่ยสุร่ายกว่า
เออเหรอว้า
แต่ที่ผ่านมาเราก็เริ่มน้อยชิ้นแล้วก็ลึกลงเรื่อย
อ๋อไม่มันไหลเอง ซิปใช่ไหมมันไหลบางทีรังดุมมันอาจจะแบบ
แต่แฟนๆเขาก็รอดูอยู่นะคะ
อาจจะ ยืดนิดนึงผมชอบดึงแรงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตั้งใจโชว์
ไม่ไม่ไม่
เปลี่ยนไปสุรุ่ยสุร่ายเครื่องประดับก็ได้
อะไรนะ
เปลี่ยนไปสุรุ่ยสุร่ายทางเครื่องประดับแทน
แล้ว
นี่
ก็ได้
ก็เสื้อผ้าก็น้อยชิ้นแทน
ก็ใส่มานิดเดียว
เออ
ใช่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไปเจอในซอกหมอนพอดีครับ ใช่ก็เลยใส่มา
ให้สมถา
ไม่ใช่สมฐานะ
เออ ตกใจมากมืดมากเมื่อเช้าตื่นมาก็เลยเผาแบงค์พัน
เพื่อเปิดจุดแสงเหรอ
ก็เลยเจออันนี้ใช่
ไม่รู้จะโปรยเงินในคอนเสิร์ตไหมทุกคนคาดหวัง
ถ้าไม่ ได้แสงจากการจุดเผานี่เราไม่เจอเลยนะเครื่องประดับ
โปรยเงินในคอนเสิร์ตเป็นไปได้ไหมคะ
โปรยเงินเหรอครับโปรยได้แต่ผมว่าน่าจะผิดกฎหมายนะเดี๋ยวอาจจะดูสกุลเงินอื่นๆแล้วกัน
สุรุ่ยสุร่ายไง
แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนไปสนุกแหละครับไม่ต้อง คาดหวังอะไรเหมือนทุกปีเหมือนทุกปีเพราะว่าเท่าที่ดูคนดูก็ผิดหวังทุกปีในแง่ของการที่ว่าคาดหวังว่ามันจะมีแบบนั้นมันจะมีแบบนี้แล้วมันไม่ตรงเลยก็
ๆอ่า
จอยๆสนุกครับปล่อยให้ความเครียดมันเป็นของผมแล้วก็ทีมงานทุกคนเองแต่ว่าอยากให้รู้ว่าทุกคนตั้งใจมาก แล้วก็สนุกอ่ะสนุกตั้งแต่วันนี้เราเริ่มเปิดตัวกันจากที่เรือเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแค่เริ่มเราก็ไม่ได้ยินสัญญาณจากทางนู้นแล้วว่าให้ออกตัวตอนไหนแล้วเรือก็จอดนานมาก
ซึ่งเราก็หมุนอยู่อย่างนั้นไป
ใช่
แสดงว่าคอนเสิร์ตนี้คือลงทุนเยอะที่สุดตั้งแต่จัดมา3 ครั้ง
ตกกระจายมา สำหรับผมผมคิดว่าใช่ ผมคิดว่าใช่ เพราะว่าผมไม่กล้าเข้าไปยุ่งเรื่องเงินเลยตอนนี้
ไม่กล้าดู
กับสิ่งที่เราคิดหรือเราทำอยู่อะไรเงี้ยใช่ก็หวังว่า ผมว่าแฟนๆทุกคนรู้สึกแหละว่าผม Love is Entertainment Love is Showbiz หรือว่าเราไปถึงสปอนเซอร์ทุกคนตั้งใจให้
อืม
เราตั้งใจทำเราสร้างมันด้วยความปราณีตมอบให้ด้วยความรักอะไรเงี้ยเหมือนที่ทุกคนดูแลเรามาตลอด
อืม
12 ปีเข้าปีที่
อืม
13
อย่างการที่เราไปดูคอนเสิร์ตพีพีบิวกิ้นรอบแต่งงานมาเนี่ยเป็นการดูงานด้วยไหมคะ
อ๋อ เป็นการดูงานผมไม่จริงๆ
ไม่ถึง ดูงานอะไร
ดูงาน
ดูงานคอนเสิร์ตไงคะ
ผมไม่
อ๋อดูงานคอนเสิร์ต
ค่อยชอบไปดูคอนเสิร์ตใครเลย
อืมเพราะอะไรคะ
แต่ว่า พีพีบิวกินค่อนข้างมัดมือชกครับ
เขาทำยังไงบ้างคะ
เขามาเชิญชวนหรือว่าเขา
เราเล่นคอนเสิร์ตพี่แอมด้วยกัน
อ๋อ
แล้วเขาก็ชวนทุกวันชวนด้วยตัวเอง
อืม
มาชวนด้วยตัวเอง แล้วก็ ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยเรา เป็นพี่แบบไหนนะถ้าบ่าวสาวมาชวนด้วยตัวเองแล้วเรา
เอ
อ่า
อ ทำไมเราคิดว่าเขาเป็นบ่าวสาวอ่ะ
แล้วให้คิดเป็นอย่างอื่นนะฮะเราไปงานแต่งนะฮะเราไม่ได้ไปคอนเสิร์ตแต่ก็ค่อนข้างตลกเพราะว่าผมค่อนข้างไป
อ่า
late นิดนึงเพราะเราเพิ่งเสร็จจากอีกงานหนึ่งใช่ไหม
อืม
อ่า
เออ
ไปถึงซีนแรกก็เป็นซีนที่บิวกิ้นกับพีพีร้องลูกทุ่งอ่ะแล้วผมก็
<laughs>
confuse นิดหน่อยว่าเรามางานแต่งใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นไงบ้างคะในงานนี้
ก็ดีนะครับผมก็คงจะไม่ชงอะไรให้มากนะครับ
เออ
ใช่ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะฮะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
อ่า
แต่หลักก็เป็นสองเป็นน้องเป็นเพื่อนสองคนที่ผม
เออ
อ่า
ทำงานแล้ว ผมว่าสนุกอ่ะ
เออ
เอ็นดูแบบสองคนนี้
อย่างเวลาเราไปร่วมงานเราอยากมีคำอวยพรให้บ่าวสาวยังไงบ้าง
สนุกอ่ะ
เออ
รักกันนานๆมีลูกมีหลานหรือว่ายังไง
ก็จริงๆก็อวยพรเขาไปแล้วในงานเมื่อวานว่าแบบก็ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองหน้าสาม
ยังไงบ้าง <laughs> ก็บอกว่าหน้าสามเลยเหรอ
ใช่เพราะเขาก็ตีๆกันบ้างตีๆดีๆกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มีสิทธิ์จะชวนมาเป็น guest บ้างไหมอ่ะ
ดีๆผมว่าคู่ที่มันทรงๆอย่างเงี้ยมันสนุกดีนะ
อืม
ใช่ใช่
มีสิทธิ์ชวนมาเป็น guest ไหมคะ
มีสิทธิ์ไหมเหรอจริงๆพีพีเราชวนมาแล้วใน EP ที่แล้วครับ
อ่า
แต่เดี๋ยวบิวกิ้นเดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าอย่างคอนเสิร์ตนี้ก็บิวกิ้นค่อนข้างบังคับมา
อืม
ค่อนข้างบังคับมาอะไรเงี้ย
เราก็จะบังคับเขามาของเราเหมือนกัน
เราก็จะบังคับเข้ามาเหมือนกัน
บังคับเหรอจริงๆกิ้นมาอยู่เรื่อยๆนะคอนเสิร์ตเรา EP 02ก็เหมือนเจอนั่งอยู่กับพี่เบลอะไรเงี้ย ใช่ใช่
ค่ะขออนุญาตถามค่ะคือคนก็โฟกัสไปว่าการที่ไปงานแต่ง แล้วพี่นนท์ก็ไปเป็นคู่คู่ด้วยเห็นว่า
อืม
อะไรนะฮะ
มีสักคนไปเป็นเพื่อนใน
อ๋อก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไรนะฮะก็เป็นเรื่องปกติแหละเป็นเรื่องปกติ
คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็คือการเอาคนรักไปดูคนรักอีกคู่เหรอคะ
อ๋อ โอ้ผมไม่ได้เตรียมจะถามคำถามนี้เลยนะฮะ
อืม
เราเขินมาเพราะกล้องก็
อืม
แพนมาพอดี
แพลนเลย
ไม่อะผมไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดปกติ
อืม
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วไปแล้วก็ตัวผมก็อายุ29แล้ว
อืม
แล้วก็ใน part อื่นๆหลายๆคนน่าจะเห็นเราในบนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยจริงๆมันก็มี
อืม
part อื่นๆอีกที่เราเป็นลูกของพ่อของแม่เป็นพี่เป็นน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือการบทบาทของการเป็นแฟนไงทุกคนมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม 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 เป็นแฟน ซึ่งเป็นแฟนก็เขินมากๆค่ะเชียร์
เขินมากๆแหละครับก็
ใช่
ขอบคุณหลายๆคนที่หวังดีไปป่าวประกาศให้โดยที่
<laughs> อ๋อเหรอ
ผมไม่ได้ร้องขอนะครับก็
จริงๆเราเขินมาเพราะกล้องมันแพนมามันไม่ได้แคบแค่เรามัน
อืม
ไม่นะผมไม่ได้นึกว่าแบบ คือผมใช้ชีวิตปกติมั้งผมไม่ได้รู้สึกว่าผมปิดหรือผมเปิดผมมองแค่ว่าณตรงนี้ผมไม่ได้อยู่บนเวทีผมใช้ชีวิตปกติแล้วผมมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม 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 ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆแหละครับเขาให้สเปซพื้นที่มากๆอะไรเงี้ยคือจริงๆแต่ละคนน่าจะเห็นอยู่เรื่อยๆผมก็ลองผิดลองถูกใน
อืม
part ต่างๆของชีวิตเป็นเรื่องปกติครับใช่ใช่
อยากถามอีกหนึ่งคำถาม
ก็ขอบคุณที่อยากทราบเรื่องนี้นะครับ
ค่ะรู้สึกไงบ้างที่แบบเวลาเราร้องเพลงหรือจัดคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยหลายๆคนอย่างแฟนๆเองรู้สึกแบบเฮ้ยมันฮิวใจคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่
จริงเหรอ
ฮิวใจพวกเขาอะค่ะ
ไม่รู้สึกเลยสำหรับผม
แล้วแต่ละเพลง
เครียดทุกปีผมเรียกการทำคอนเสิร์ตเหล่านี้ว่ามหกรรม depression เลยคือการ ทีมงานเครียดครับทีมงานกดดันเพราะว่า คอนเสิร์ตเอาแค่ราคาบัตรเท่านี้แต่ production เท่านั้นน่ะ มันก็ต้องคำนวณแล้วว่าเราจะใช้มันยังไง แต่พอเป็น EP นี้ก็ค่อนข้างที่จะสนุกขึ้นมาได้มากขึ้น ทีมงานก็ผ่อนคลายไหมนะ ก็จริง ๆ มันก็จะเครียดเข้าสู่อีก stage หนึ่งอ่ะอีกสเกลหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเรา up scale ในของ production ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ อันนี้เป็นลางดีไหมนะ
ดี
โอเค ลมแรงเป็นปกติเฮ้ยแต่ฝนไม่ตกนะ
อาใช่ฟ้าพัดมาช่องลมช่องลม
ฝนไม่ตกเลยประหลาดมาก
เออ ไม่แต่ละคนมองว่าพอคอนเสิร์ตมันจบไปคือเหมือนนนท์เอาอยู่ทุกคอนเสิร์ตมันคิดอย่างนั้นป่ะมีคำ
ผมเหรอ ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเอาคอนเสิร์ตอยู่อะไรหรอก ผมรู้สึกว่า เราตั้งใจคิดคอนเสิร์ตมาอย่างดี เราตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้ ทีมงานทุกคนทุ่มเท การทำคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตนี่คือการที่ผมและทีมงานทุกคนเอาอายุขัยเข้าไปแลก มันคืออย่างนั้นเลยครับมันคืออย่างนั้นเลยคือ สิ่งที่ผมคุยกับอย่างพี่ที่ทำงานด้วยกันอย่างพี่พล ที่เขาเป็น show designer ก็คุยตลอดว่าคนที่ทำงานกับเราเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นแน่ๆเลยนะ แต่เขาจะเป็นซึมเศร้าไหมเพราะว่า มันยากมากมัน challenge ในหลาย ๆ อย่างเลยครับ
ในฐานะที่เรา
อ่ะแล้วในส่วนตัวของนนท์เองอะเครียดไหมกับการที่เราร้องเพลงเดิมๆในคอนเสิร์ตใหม่
ผมไม่รู้สึกเครียด เพราะว่าบางทีถ้าผมไม่รู้สึกอยากร้อง ผมก็ได้ยินแฟนๆร้องแทนอยู่ดี
อ๋อแฟนก็จะช่วย
ใช่แต่ว่าผมว่าส่วนหนึ่งคือการที่ผมทำสิ่งนี้ด้วยความรู้สึกใหม่อยู่ตลอด เพราะเราไม่ได้ไปเจอคนดูแบบ หน้าเดิมทุกคนอ่ะ เราจะมีเคมีจากหลาย ๆ ที่อะไรครับบางทีก็จะมีแฟนๆจากหลายศิลปินในคอนเสิร์ตที่เราไปเล่น ในคอนเสิร์ตที่เราไปเป็น guest หรือว่าใน festival ต่าง ๆ ที่เราไปเล่น ผมว่าสิ่งที่พวกเขาให้ผมอ่ะมันไม่ใช่สิ่งเดิม ผมเลยไม่ได้รู้สึกว่าผมทำสิ่งเดิมด้วยความรู้สึกใหม่สักขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนว่าระบบขั้นตอนการทำงานเนี่ยมันต้องเหมือนเดิม
ๆอืม
เพราะว่ามันเต็มไปด้วย standard ที่เราต้องทำให้ได้
อืมอืม
ก็ในแง่ของคอนเสิร์ตก็เครียดแหละผมว่านะ เป็นปกติเป็นความเครียดที่ดี
อย่าง3 วัน3
มั้ง
guest เลยไหมเปลี่ยนกันทุกวัน
เปลี่ยนหมดเลยไหมคะคิดว่า
ก็ ผมคิดว่าผมก็ยังคงเหมือนเดิม
นนท์มองอะไรอ่ะ
ในทุกๆปี ในกำลังดูอยู่ว่าเมฆมันเริ่มดำๆอะ
อ๋อมันมืดกัน6 โมงกว่าแล้ว
เออใช่ราหูอมไหมเนี่ย
ไม่เอาเราหูเคลื่อนแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ผมรู้สึกว่าก็คงเหมือนคอนเซปต์ของทุกๆปี เราจะไม่ได้พูดถึง guest มาก แล้วก็ผมสนุกทุกครั้งที่แฟนๆไปเจอที่นั่น
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลย แล้วก็ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมคือการที่ ไม่อยากให้spoil guest สำหรับใครที่ดูรอบแรกๆ เอออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ก็คิดว่ายาก นะเพราะว่าคนไทยเรา
โซเชียล
ก็สุด
อยากให้โดยที่ไม่จำเป็น
อ่า
ใช่
ยืนยันว่าระหว่างร้องกับระหว่าง talk อันไหนเยอะกว่ากันเพราะหลายคนคาดหวัง talk
มันคือการ expand อะสำหรับสุรุ่ยสุร่ายใช่ไหม
เอ ออธิบายเนาะ
แต่พูดสุรุ่ยสุร่ายผมว่าก็คงไม่ใช่มั้งคนดูก็หลับพอดีมั้ง
คิดว่าคอนเสิร์ตนี้กี่ชั่วโมงดีคะพี่นนท์
ใช่ รอบที่แล้วเราทำสคริปต์ไป2ชั่วโมงครึ่งเล่นจริง4ชั่วโมง รอบสุดท้าย 4ชั่วโมงนี่คือทีมงานหลับรอ
อ๋อ
หลับรอตื่นมาแล้วก็พบว่าอ๋อเพิ่งเข้าช่วงสุดท้าย
จบแล้ว จะมีทุบสถิติเดิมไหมคะ
กำลังจะเสร็จ มาผมว่าไม่ใช่สถิติที่ควรทุบครับ สงสารคนดูด้วยแต่รอบสุดท้ายตอนนั้นที่เราเล่นไป4ชั่วโมงเลยมัน
<laughs> อ๋อโอเค
เราถามคนดูแล้วว่าอยากรีบกลับไหมคนดูไม่รีบกลับทั้งที่วันถัดไปเป็นวันจันทร์อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ขอบคุณมากที่ spoil ผมแต่ว่าครั้งนี้ก็จะทำให้มันรัดกุมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เข้าใจเรื่องเวลาทุกคน
อ่ะสุดท้ายพี่นนท์ฝากกดบัตรยังไงมีทางมีรอบไหนบ้างเรา
ก็เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า pre-sale เข้ามาครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ในแง่ของ benefit ที่จะได้ทักทายกันหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตหรือว่าได้พูดคุยกันหรือมาถ่ายรูปรวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไปติดตามกติกาได้เลย เราจะเริ่มกดบัตรpre-sale นะครับในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ แล้วก็ในรอบเซลล์ปกติ ก็จะมีวันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะครับ ย้อนกลับไปที่วันที่3 pre-sale นะครับ เราจะมีบัตรราคาหลักร้อยด้วย
อ่า
ลืม
เออ
คิดไว้แล้วก็ลืม333ด้วยนะครับ ก็ถือว่า อยากทำให้ทุกคน ก็คิดว่าน่าจะยังไม่มีใครทำกับการเล่น Impact แล้วบัตรราคาแค่หลักร้อย อะไรเงี้ยครับซึ่งปีนี้บัตรแพงสุดเราก็ถูกลงไปอีกจาก 7,000 เราเป็น 6,500 แล้ว ก็คิดว่าถูกกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรารับมาเราก็ 6,000 แล้วนะครับ
ไม่บอกผ่าน
ใช่รับมาก็ 6,000 แล้วก็ยังไงไปกดบัตรได้วันที่ 3 และ 5 กรกฎาคมนี้นะครับ 10 โมงเช้า 10 โมงเช้านะครับทาง The Concert Application นะครับแล้วก็เจอกันวันที่ 5 6 7 กันยายนนี้นะครับเตรียมตัวให้พร้อมครับ วางความคาดหวังไว้ที่บ้านนะครับแล้วเจอกันครับ
โอเคครับครับ
ขอบคุณครับ